อะไรเงี้ยครับแต่ว่าร่วมงาน ครับ
ไหนๆก็พูดเรื่องตัวเองแล้วขอถามเรื่องที่ว่าล่าสุดได้มีการถ่ายรูปกับทนาย
อ่า
อันนี้คือยังไงคะบิ๊กคะเออ
เขาไปปรึกษา
ปรึกษาทนาย
ปรึกษาทนายหรือเปล่าหรือว่าเตรียมฟ้องหรือยังไง
เออ
ษาครบวงจรครับ ครบวงจรครบวงจรก็คือหลายๆเรื่องที่แบบมีปัญหาที่มันไม่ไม่ชัดเจนเราเราเราต้องการความชัดเจน
ครบวงจรคือ อ่า
หมายถึงว่าเรื่องของลูกครอบครัวอะไรเงี้ย
อืม
เราไม่ต้องการชนะใครหรือต้องการไปแย่งชิงอะไรจากใครแต่เราต้องการความชัดเจน
อืม
แค่นั้นครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง
จริงๆวันนี้ตอนนี้ปัญหาหลักๆมันขึ้นอยู่กับเรื่องสมบัติกับเรื่องลูก
ลูกด้วยสมบัติด้วยแต่เราไม่ได้เอาไปเอาไปทำเรื่องให้มันแบบเอามานะต้องอยู่กับฉันนะอะไรเงี้ยไม่
เออ
เออ
ขอแค่ว่าชัดเจนเวลาไปมาหาสู่กันให้มันชัดเจน
เพราะว่าตอนนี้มันยังเคลียร์กันไม่ลงตัวในเรื่องการดูแลถูกไหมครับ
มันเป็นโนติส ครับ
อ๋อ
สาเหตุจุดตัดสินใจที่ทำให้บิ๊กต้องเข้าพบทนาย
เออแบบต้องเอาเรื่องกฎหมาย
มาจากที่
อุ้ยกว่าจะพบก็สองเดือนนะพี่สอง
มาเข้าช่วย
อ่าอ่าอ่า
เดือนเราก็ไม่คิดที่จะเจอทนายเลยเพราะมันไม่ใช่ประโยชน์ของเราแต่พอเรามานั่งคิดเอ๊ะเรารู้สึกว่าเราไม่ชัดเจนกับตัวเองแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ชัดเจนเพราะแล้วผมก็เลยโอเคงั้นก็เลยปรึกษาทนาย
อย่างอย่างพอถ่ายรูปกับทนายเสร็จแล้วกระบวนการทางกฎหมายมันจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ความชัดเจนของพี่บิ๊ก
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
ยื่นไปแล้วยื่นไปแล้วนางบอกยื่นไปแล้วใช่ไหมก็เมื่อกี้ที่
อ่ะยังไม่เดี๋ยวต้องถามต้องต้องผมยังไม่รู้ว่าถึงถึงขนาดว่า
อ้าว ถึงขั้นนะอ่ายื่นโนติส
ถึงเริ่มแต่ว่าเริ่มแล้ว
เออ
เริ่มทุกอย่างรวบรวมหมดแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ายื่น หรือยังนะ
อ่า
อ่า
ส่วนเราได้มีข้อเสนอ
ว่า
ดีจัง
ตรงไหนมีข้ออะไรบ้างคะหนึ่งสองสาม
ที่ที่เราอยากได้
เออที่เราอยากได้
ที่ที่รู้สึกว่าคุยแล้วมันไม่ผ่านเลยต้องพึ่งทนาย
ก็ก็สามข้อที่เขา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 โพสต์ลงไปก็น่าจะชัดเจนนะทนายโพสต์หนึ่งเรื่องการการปกครองสิทธิ์ก็คือผมไม่ต้องการปกครองเพียงผู้เดียวแต่ผมต้องการมีสิทธิ์มีมีสิทธิ์ดูแลลูกบ้าง
อืมก็คือเท่าเท่ากัน
อะไรแบบนี้ ใช่สองก็เป็นเรื่องของ ทรัพย์สินทรัพย์สินที่ที่ควรที่จะ อาจบอกกันว่าก่อนหน้านี้คือพูดไปแล้วว่าไม่ได้แบ่งไม่ได้อะไรเนาะแต่ว่าพอตอนนี้กลับมาคิดใหม่ปัญหาดราม่าต่างๆที่มันเข้ามาผมก็เลยเอองั้นผมขอ ผมขอตัดสินใจใหม่ก็เลยขอชัดเจนเรื่องสมบัติด้วย แบ่งก็ค่อยแบ่งกันทีหลังให้ลูกแบ่งให้ชัดเจนก่อนแล้วก็ค่อยแบ่งให้ลูกอะไรแบบนี้เพราะกลัวไม่ถึงลูก
อืม และ เออและอีกเรื่องหนึ่งล่ะครับ
เรื่องที่สามเป็นเรื่องของ การถ่ายวิดีโอหรือเผยแพร่คลิปของบุตรของเรา
อืม
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
อืม
ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่า ให้พ่อกับแม่ถ่ายแต่เพียงผู้เดียว
อืม
ถ้าคนอื่นจะถ่ายต้องรับอนุญาตก่อน
อืมซึ่งถ้าแม่ถ่ายได้เราโอเค
แม่ถ่ายก็แม่เขามีสิทธิ์อยู่แล้วเต็มร้อยในตัวลูกเราก็เป็นพ่อก็มีสิทธิ์อยู่แล้วเต็มร้อยแต่คนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่พ่อแม่เราต้องมีการพูดคุยกันก่อนเพราะว่าการถ่ายคลิปลูกเรามันเป็นมันเป็นยอดวิวมันเป็นมันเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นมหาศาล
เออ
อืม
อะไรครับที่ผ่านมาไม่เคยพูดนะแต่ตอนนี้ก็ต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมเรารู้สึกไงว่าก่อนหน้านี้เขาให้สัมเขาเคยโพสต์ว่าเรื่องในเรื่องส่วนตัวควรจะคุยกันส่วนตัวไม่ควรจะคุยกันส่วนรวม
หมายถึงเรื่องส่วนตัว
มาเรื่องส่วนตัวเราสองคน
อ๋อ
ก็ควรคุยกันในบ้านก่อนก่อนที่จะออกมาเผยแพร่เพราะว่าตัวบิ๊กเองได้มีการโพสต์
เออไม่ควรจะไปคุยผ่านไลฟ์สดหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็คุยได้ไหมไม่รู้คุยไม่รู้เรื่อง
เออ
คุยไม่รู้เรื่อง
อืม
คือคุยไม่รู้เรื่องถ้าคุยเรื่องคงไม่ได้มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ครอบครัวหนึ่งถ้าคุยกันรู้เรื่องยังไงก็ไม่มีทางที่จะมา
อืม
ให้คนรู้แต่
อืม อืม
ครับ
ในเมื่อ <laughs>
เรากลัวว่ามันจะบานปลายไปไหมคะหลังจากที่แบบหลังจากรู้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
บานปลายเรื่องอะไรฮะ
ไปไปเลยโกรู้สึกว่ามันจบไม่ลง
อ๋ออ่ะเดี๋ยววันนี้บิ๊กได้บิ๊กได้ออกมาพูดต่อหน้าสื่อแล้วแหละเออแล้วเนี่ยกลัวไหมว่า
เออมันเหมือนมันจบมันจะจบไม่ลงอย่างเงี้ย
หลังจากนี้เขา
หลังจากเนี้ย
เออกลัวทัวร์จะมาลงฝั่งเขาแบบว่ามีแต่ฝั่งเราพูดอย่างเดียวแต่ฝั่งเขา
จะมีการแบบว่าอะไรยังไงจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
กลัวเรื่องราวมันจะจบไหม
คือ คนเงียบก็ไม่ใช่แบบคนที่เงียบไม่ได้แปลว่าเขาเขาไม่ทำอะไรนะ
อ่า
เพราะเพราะหลายคนมองว่าเขาเก็บหลักฐานอยู่
ใช่ เอาละละ เราถามอะไรเอ่ย
เออ
จะเอ่ยชื่อคุณทำไม
ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครผมจบทุกอย่างแล้วผมแค่อยากมีความชัดเจนเรื่องสิทธิ์
ครับ
ของตัวเองที่ตัวเองมีสิทธิ์อะไรได้บ้าง
อ่าอ่า
ไม่ต้องการไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครเพราะทุกวันนี้กับตัวเองก็ไม่ไหวแล้ว
บิ๊กแล้วหลังจากนี้ทนายเขาแนะนำอะไรตัวบิ๊กบ้างอย่างเช่นก่อนหน้านี้บิ๊กได้มีการโพสอะไรเงี้ยเขาหรือว่าเขาให้พอแล้วหรือให้ทนายจัดการอย่างเดียวเลย
เขาก็บอกอย่างว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้วเดี๋ยวผมจัดการเอง
อ๋อ
อืม
ก็คือจะไม่เห็นบิ๊กในการที่จะเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะบิ๊กยื่นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับหมดแล้ว
อะไรแบบเนี้ย ก็ก็ต้องมีถ้าเกิดมีมีแหย่เข้ามาเหมือนล่าสุดที่ผมโพสต์เรื่องการแบบไปเอาไปหาลูกอะไรเงี้ยแล้วเขาหาผมแบบพูดทำไมอะไรอีก ถ้าไม่มีต้นเหตุผมจะพูดทำไมผมจะเอาเรื่องอะไรพูดได้ผมก็อยู่กับผมไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
แค่ไปหาลูกชั่วโมงเดียว
เออ
คือเราเราเรารู้สึกว่าไม่โอเคที่เขามา
โอ้ยเป็นเรื่องเป็นราว
COMMENT ว่าเราเอาลูกไปทำคอนเทนต์ใช่ไหม
ใช่ก็อย่างที่โพสต์ชัดเจนเลยสามารถพูดซ้ำได้อีกว่าเราก็ไม่โอเคจริงๆเพราะมันเป็นลูกเราบุตรเราเราเราถ่ายมาตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องนู่น
อืม
อืม
ครับแล้ว
ส่วนที่ดีเราก็ชมอันไหนไม่ดีเราก็ไม่ดีอันอะไรว่ามันไม่ผ่านก็บอกว่าไม่ผ่าน ครับ
เห็นว่าทนายมีการไปยื่นแล้ว แล้วทีเนี้ยถ้าสมมติมีการเพิกเฉยต้องขึ้นศาลพี่บิ๊กก็พร้อมขึ้นศาลไปเคลียร์กัน
คือพร้อมตลอด
แต่ว่ายังไม่มีกำหนดวันใช่ปะที่เขามาถึงตัวบิ๊กบิ๊กทราบยัง
ยังยังไม่กำหนดเลยเพิ่งยื่นไปไม่อีกกี่วันเองสองสามวันที่คือเพิ่งหายไปครับ
เออ แล้ว
เนี่ย
ทนายเขาก็โพสต์ว่า
ทางฝ่ายเขา
อีกฝ่ายก็เหมือนมีทนายดีๆพร้อมที่จะมาต่อสู้ในเรื่องนี้เหมือนกัน
เออเหมือนกันที่จะต่อสู้กับเรื่องนี้
ตอนนี้หวั่นไหมคะ
ผมไม่ได้ไปต่อสู้เขานะ
เออ
ผมไปเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองเฉยๆผมไม่ได้ต่อสู้ใครเลยเพราะว่า ไม่ไม่ต้องการไปต่อสู้กับคำว่า คนที่มันเคยอยู่ด้วยกันน่ะคนมันเคยรักกันน่ะไม่ได้อยากไปเป็นศัตรูกับใครแต่แต่ว่าในเมื่อมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ผมเข้าหาลูกไม่รู้เรื่องผมก็ต้องโอเคชัดเจนแค่นั้น
ตั้งแต่พอเกิดเรื่องเนี้ยไม่ได้มีการเคลียร์ส่วนตัวกันบ้างยังหรือว่ายังเลยก็คือ
ก็พูดคุยอยู่
อ๋อก็ยังคุยกันอยู่ได้ใช่ไหม
พูดคุยแบบ พิมพ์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 
แต่คือมันจบไม่ลง
จบไม่ลงจบไม่ลงครับจบไม่ลง
คุยแล้วมันจบไม่ลง ไม่งั้นใน part ของความเป็นพ่อเรา กับสิทธิ์ดูแลลูกนะวันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขากีดกันเรื่องอะไรนะแต่มันมันก็อย่างที่บอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่เราต้องทำถ้าวันนี้ไม่ทำวันหน้าต้องเกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าการที่มีเหมือนหนังเนาะหนังละครมันยังเห็นอยู่ว่าเออการที่เรามีลูกมาเป็นอยู่ขั้นกลางเนี่ย ถามว่าถ้าเกิดไม่มีลูกนี่เขาก็บ่เงินอยู่แล้วบ่ได้ไปสนใจอยู่แล้วเพราะอยู่ไผอยู่มันอยู่แล้วแม่นบ่สันแต่วันนี้เรามีลูกที่เป็นแก้วตาดวงใจเราอยู่ตรงนี้ซึ่ง
เออ
คำว่าพ่อแม่มันตัดกันไม่ขาดมันต้องเห็นกันจนลูกโต
อ่า
ทำไมถึงต้องสร้างศัตรูทำไมทำไมเราไม่ปรองดองกันล่ะอะไรแบบเนี้ย
อ่า
คุยกันไม่รู้เรื่องสิจริงๆนะครับ
อ่าแสดงว่าเราไม่อยากให้ลูกมองว่าพ่อแม่มีปัญหากันขนาดนั้นตามข่าว
ใช่ ไม่อยากให้มองว่าพ่อแม่ต้องมาขึ้นศาลอะไรอย่างนี้ เอ้าถ้าไม่อยากให้มองทำไมทำไมต้องไปขึ้นศาลล่ะก็ในในเมื่อมันทำอะไรยากมันก็ต้องชัดเจนเพราะว่าอนาคตยังไงก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
เออบิ๊กพี่ขอถามความรู้สึกน้องหน่อยสิพอเวลามันเกิดเรื่องราวอย่างเงี้ยพี่ลูกเราก็โตขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขารับรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วแล้วเรามีวิธีการคุยพูดคุยกับ
ครับครับ
หรืออธิบายยังไงตรง
เขาปรับความเข้าใจเขายังไง
คือเอาจริงๆทุกวันเนี้ย เรามีสิทธิ์อธิบายให้ลูกฟังได้ไม่ใช่ป่ะไม่ให้ดูไม่ให้ดูปิดไปเลยบล็อกอันนี้ไม่ชอบพ่อไปถ่ายงานคือพ่อน่ะทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์
เออเออ
เหมือนเอาตรงๆว่า เราเป็นพ่อพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ เราต้องสอนลูกเราทำก๋วยเตี๋ยวสิ ลวกเส้นทำเส้นเหมือนเราลูกเราต้องรู้จักทำคอนเทนต์ทำคลิปทำอะไรเราก็ต้องสอนเขาเขาต้องไปทำกับเราอย่างเงี้ย คือบางคนจะบอกว่า ว่าผมเอามาทำเป็นคอนเทนต์เนาะ
อืมอืม
อืมอืม
ก็ยกตัวอย่างว่าพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเขายังสอนลูกเขาลวกเส้น เก็บจานเก็บถ้วยในอาชีพของเขาเราเป็นพ่อเหมือนกันครับ
แต่ลูกเราเข้าใจใช่ไหม
คิดว่าลูกเราจะมี
เข้าใจเขาชอบว่าเขาไม่ถ่ายเราไม่ถ่ายนะ
ก็คือเราก็ให้สิทธิ์ในการ แล้ววันนี้เราอยากให้เรื่องตรงนี้มันจุดไอ้จบยังไง
เรามองไว้ยังไงไว้
เรามองยังไงว่าอยากให้มันลงเอยยังไงนะตรงวันนี้
ผมมองว่าทุกอย่างมันชัดเจนโอเคสมมติการเลี้ยงลูกอะไรเงี้ย จันทร์ถึงศุกร์คุณจะเท่านี้นะเสาร์ถึงอาทิตย์คุณจะเท่านี้นะให้เป็นแบบนี้ดีกว่า เราเราอย่าเราอย่าว่าเธอไปคนนั้นไปฉันเอาผู้ชายมาผมไม่ทำอย่างนั้นเพราะมันเป็นการแยกบุตรออกจากกันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืม
ชัดเจนเออฉันจะไปรับลูกนะวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์
อืม
ให้ศาลออกคำสั่งอะไรสิหรือให้ใครออกคำสั่งที่เขามีสิทธิตามกฎหมายเอออะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม อืมบิ๊กที่ผ่านมาพอมันมีข่าวนี้มา
งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาเราเราจะไปรับลูกแล้วคือเราไม่สามารถไปรับได้
รับได้แหละแต่มันอาจจะมีความชัดไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้
ได้แต่ว่ามันไม่ชัดเจน
อาจจะมีนิดนึง
ครับ นิดนึง
ทำอันนี้ไม่ได้ทำอันนี้ไม่ได้
อ่า จริงๆพี่ถามที่ผ่านมาพอมันมีข่าว
ใช่ไม่อยู่ไม่บ้างไปนั่นไปนี่โอเคละนะก็
เออเออเออ
อ่า
ต้องทำให้มันชัดเจน
เออมีข้อแม้เยอะ
ที่ผ่านมาพอมันมีข่าวนี้มันมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานเรามาตรงวงเรามากับค่ายเรามา
ใช่ก็มันเหมือนว่าตัวเขา ไง บิ๊กมันก็เลยอยากจะชัดเจนว่า
หน้าที่งาน ข่าวที่เป็นทุกวัน